คือผลประโยชน์นอกประเทศเนี่ยมันเป็นทั้งยุทธศาสตร์เพื่อความอยู่รอดทั้งยุทธศาสตร์ที่แอบแฝงอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับคือการที่มีอิทธิพลสามารถจะไปมีฐานทัพอะไรที่ไหนต่างๆได้เนี่ยนะครับมันก็มีการเคลื่อนไหวทางทหารอยู่แล้วนะครับเวลามีฐานทัพมันก็มีการเคลื่อนไหวทางทหาร
ครับ ครับ
มีการลงทุนนะครับใน พื้นที่ที่ยังเปิดอยู่เช่น
ครับ
ท้องทะเลนะครับหรือในทะเลหลวงนะครับใครแย่งชิงได้ก่อนใครอะไรได้ก่อนมันก็ได้เปรียบเนี่ยครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เราหนักใจกับ ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
ครับถ้ามองจากมุมปัจจุบันก็คือ ทะเลสากลทั้งหมดอเมริกาครอบงำไว้เกือบหมดแล้ว
ก็คือทะเลสากลยังเป็นทะเลสากลใช่ไหมฮะแต่ถ้าใครมีศักยภาพ
ครับ นั่นหมายถึงมีเรือเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหลายที่ไปครอบอยู่
มี ก็ครับ คือมีศักยภาพในการที่จะไปทำอะไรเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้ต้องไปที่
ครับ
ต้องไปศึกษากฎหมายทะเล
ครับ
ที่สหประชาชาติคุมอยู่แต่นี้ถ้าสหรัฐเนี่ยนะครับสหรัฐจะเอาสักอย่างก็ได้แต่มันมีกฎหมายทะเลนะฮะที่กำหนดให้ทำอะไรได้ในทะเลหลวง
ครับ ครับ
นะครับแต่เนี้ยคือสหรัฐเองก็มีศักยภาพทำได้นะครับแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือว่าถ้าเขาทำคนอื่นมาทำตาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย การที่สหรัฐจะไปแสวงประโยชน์อะไรก็เล็งๆไว้ก่อน
ครับ
ตรงนี้มีตรงนี้นะก็เล็งรู้แล้วนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเอาไปเลย
ครับ
นะครับก็แย่งไป คือตรงนี้มันเหมือนกับอย่างนี้ว่า ดาวเทียมเนี่ยนะครับดาวเทียมเนี่ยครับวงโคจรดาวเทียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพยากรนะฮะวงโคจรดาวเทียมเนี่ยเป็นทรัพยากร
ครับ
นะครับ ถ้าเรามีศักยภาพมากนะครับ เราปล่อยดาวเทียมได้เยอะเราก็ต้องจอง
ครับ
ที่ที่มันผ่านบ้านเราถูกไหมครับผ่านบ้านเราทีนี้เราไม่อยากจะไปทะเลาะชาวบ้านเขาเราต้องหาวงโคจรที่มันผ่านทะเลได้มากๆหน่อยนะถ้าไม่มีเราก็ต้องให้ประโยชน์กับประเทศที่ผ่านด้วยเช่นถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะทีนี้ไอ้วงโคไอ้เรื่องของดาวเทียมเนี่ยมันมีกฎบัตรของสหประชาชาติเขียนไว้ชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ความที่มัน เอ่อมันเนื่องจากว่า มันเขียนครอบคลุมไม่ได้ในพื้นที่ที่คนไม่มีศักยภาพ
ครับ
สหรัฐเนี่ยมีศักยภาพที่ไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ยไม่มีคนอื่นได้ไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสหรัฐเองเนี่ยก็ได้อธิปไตยในอวกาศ นะครับด้วยตัวเขาเอง
โดยปริยายครับ
โดยปริยายนะโดยปริยายเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันถึงได้เป็นการแข่งขันไงเขาก็กลัวว่าจีนจะทำอย่างนี้ด้วย
ครับ
ครับซึ่งรัสเซียเนี่ยเคยทำเหมือนสหรัฐมาแล้วนะครับแต่นี้จีนก็พยายามที่จะทำตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็มองภาพว่าในการที่ในการที่มีประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยคนหนึ่งค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะนิ่มนวลอีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะก้าวร้าว
ครับ ครับ
นะครับ ใครอยากจะได้คนก้าวร้าวมาเป็นผู้นำโลกล่ะ
ก็ไม่อยากเออ
นะครับเราก็ไม่อยากถูกไหมครับนะครับตรงนี้นะฮะซึ่งซึ่งทำให้เกิดข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างในในความคิดเพราะว่าอย่างมิตรรอมนี่เนี่ยเป็นที่รู้กันเลยว่า
ครับ
ซีกขวาเนี่ยนะครับหรือว่าอนุรักษ์นิยมอเมริกันใหม่เนี่ยนะครับนะครับหรือว่า Neo Conservative American เนี่ยนะครับ
ครับ
back up อยู่นะครับเพราะพวกนี้เป็นพวกที่รุนแรงแล้วพวกนี้มี มีเหมือนกับมีตำนานเลยว่าเป็นพวกที่วางแผนฆ่าเคนเนดีนะ
ครับ
ในตำนานสังหารอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในปี หนึ่งเก้าหกสามเนี่ย
ก็คืออเมริกันใหม่นี่
ก็คืออเมริกันที่หัวรุนแรงพวกนี้นะครับแล้วก็ไปประชุมลับๆกันในทะเลทรายนะครับก็เข้าใจว่าเนี่ยมาจากพวกใต้เนี่ยแหละครับพวกใต้เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตำนานนะฮะเป็นตำนาน
ครับ แต่ว่าในในเงื่อนไขเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนไหน ความมั่นคงก็ไม่เปลี่ยน เอ็น เอส เอ ก็จะต้องวางยุทธศาสตร์นโยบายตามคัมภีร์นี้
ถูกต้องเลยครับคือ
ข้อมูลยุทธศาสตร์ทรัพยากรต่างๆก็อยู่ที่
ผล ครับคือ
เอ็น เอสเอ
คือเอ็น เอส เอ เนี่ยนะฮะมองจุดเดียวเลยคือผลประโยชน์ของชาติ
ครับ
ครับผลประโยชน์ของชาติ national interest เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหัวใจของ
ครับ
การปกครองประเทศ
ครับ
ครับในใน ในโลกสากลเลยนะครับ ผลประโยชน์ national interest เนี่ยผลประโยชน์แห่งชาติ
ครับ
มันลงมาถึงจะกำหนดวัตถุประสงค์ของชาติหรือ national objective ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ย เมื่อบอกว่าเป็นผลประโยชน์ของชาตินะครับผลประโยชน์ของชาติปุ๊บเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีไปแถลงบอกนี่คือผลประโยชน์ของชาติ นะครับ สภาเนี่ย
ครับ
ไป discuss กัน วุฒิสมาชิกทั้งหลายก็ discuss กันว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมีบวกหรือลบ
ครับเท่าไหร่อย่างไรครับ
เท่าไหร่อย่างไรนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าบอกว่า ได้ประโยชน์กับสหรัฐมากไป นะครับฝ่ายที่เป็นฝ่าย
ตรงข้ามอืม
ฝ่ายที่เป็นฝ่ายนิ่มนวลนะฮะผมใช้คำว่านิ่มนวลแล้วกันฝ่ายที่นิ่มนวลบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะถูกโดดเดี่ยวนะเราจะเป็นหมาหัวเน่านะ
อืม
เราจะมากินรวบไม่ได้นะเราต้องแบ่งให้ชาวบ้านเขาบ้างนะ
อ่าครับ
อ่าก็เกิดเสียง
ส่วนเฉลี่ยอ่า
ส่วนเฉลี่ยขึ้นมาว่าเอ้ยเอาแค่นี้พอนะครับแต่ผลประโยชน์ยังอันดับหนึ่งอยู่นะ
ครับ
นะครับก็ยังอันดับหนึ่งอยู่แม้กระทั่ง
เช่นเจ็ดสิบสามสิบไม่ได้พูดพูดสักครู่ครับ
ก็ครับก็แล้วแต่ว่าโอเคเก้าสิบ สิบ
อืม
เจ็ดสิบ สามสิบ
อืมแปดสิบยี่สิบครับ
ก็แล้วแต่ที่ ที่ นักการเมืองสหรัฐเนี่ย จะมองว่าผลประโยชน์ของชาติณสี่ปีนี้ควรจะไปตรงไหน
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญฮะ
แต่นั่นหมายถึงว่าข้อมูลที่เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐเนี่ย
สำคัญ
จะเป็นข้อมูลหลักที่อยู่กับสภาความมั่นคงเอ็นเอสเอทั้งหมดอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ เขาเขาจะมี maximum กับ minimum เลย
ครับ
maximum ผลประโยชน์สูงสุด
ครับ
อ่า maximum minimum สูงต่ำสุดเขาจะมีเลยพวกนักวิชาการในความมั่นคงของโลกเนี่ยเขาจะไปประชุมรวมกัน
ครับ
แล้วก็ทำเเขาเรียกอะไร
และกำหนดวิธีการด้วยใช่ไหมครับวิธีครับ
ทำประเมินการสถานการณ์ครับเขาก็
ครับ
มีข้อเสนอเลยส่งไปเป็น
ครับ
ไปเป็นไปเป็นเอกสารเลยครับเป็นเอกสารเลยนะครับแล้วก็ผ่านการสรุปจนถึงประธานาธิบดีอาจจะเหลือแค่
เป็นงานวิจัยครับ
สามสี่ หน้า
ครับ
ประธานาธิบดีอ่านปุ๊บ อนุมัติหรือไม่อนุมัติถ้าไม่เข้าใจก็เรียก Chief of Staff มา Chief of Staff ของ White House เนี่ย powerful มากเลย
ครับ
มีพลังอำนาจสูงสุดไอ้คนเนี้ยจะเป็นคนที่เรียกผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ เข้ามา ซี ไอ เอ เข้ามาเลยมาชี้แจงโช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 นะครับแล้วเขาก็มี staff มาสรุป
ครับ
สรุป สามสี่ แผ่นให้ประธานาธิบดีอ่านเพราะประธานาธิบดีอ่าน
เพื่อตัดสินใจ
ปึ้งๆไว้ได้ เพื่อตัดสินใจอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
Chief of Staff ของสหรัฐเนี่ยคือ Chief of Staff ของ White House เนี่ยนะครับ หรือเสนาธิการประจำทำเนียบขาวเนี่ย มันมีพลังมหาศาลนะครับ
ครับ
เอ็น เอส เอ ก็คือรู้เลยว่า ผลประโยชน์สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยคือตรงนี้ ก็นำเสนอเข้าไป
ครับ
นะครับ Chief of Staff ต้องเริ่มล็อบบี้แล้ว
ครับ
นะครับล็อบบี้นะครับกับกลุ่มนักการเมือง
นั่นหมายถึงว่าประเทศเหล่านั้นก็ต้องมีประเทศเป้าหมายว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้จะพุ่งไปที่ประเทศไหนบ้าง
นะครับ ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องครับ
งั้นนโยบายที่จะไปกดดันจีนโดยใช้ประเทศไทยมาเป็นฐานที่มั่นเนี่ย
โอ้โห
มันถูกกำหนด
มันอยู่แล้วไงฮะมันถูกกำหนดตั้งแต่ปลายปลายปลายรัฐปลายสมัยของ
ครับ
โอบามาเห็นไหมครับมันมาตอนปลายถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายความมั่นคงแล้ว
ครับ
นะครับก็หมายความว่าฝ่ายขวาจัดนะครับซึ่งต้องล็อบบี้แล้วนะครับฝ่ายขวาจัดต้องล็อบบี้ผ่านไหนอ่ะก็ผ่าน
ครับ
ผ่านล็อบบี้ของ
ครับ
สภานะครับในสภาเนี่ยมันจะมีออฟฟิศของล็อบบี้ทั้งหลายนะครับมันก็ผ่านให้บอกว่าเนี่ยให้
ครับ
ไปจัดการได้ที่ไปบอกนะต้องบีบแล้วนะเฮ้ยต้องอ่าอ่าต้องอ่าจะต้องจะต้องเอาอุตภเปาให้ได้แล้วนะอ่าเนี่ยแหละครับมันคือประเด็นการเมืองของสหรัฐครับ
ประเทศไทยจะไปไปหาใคร ผมผมเคยเอกสารฉบับหนึ่งที่มีการเผยแพร่แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เอามาให้ดูตรงที่ว่ามีการระบุถึง คุณลักษณะของทักษิณชินวัตร ระบุ คุณสมบัติในการที่จะให้ทุนกับในประเทศไทย แล้วก็บอกว่าคนนี้มีประวัติในเชิงการเมืองติดลบอะไรบ้างแต่มันมีปัญหาตอนท้ายที่มันน่าสนใจก็คือแต่คนนี้อเมริกาน่าใช้ที่สุดแสดงว่าข้อมูลเหล่านี้ เอ็น เอส เอ มีมีการวางวิธีการได้หมดแล้ว
ถูกต้องครับเราก็เรามองเห็นนะครับว่าประธานาธิบดีคนไหนก็ตามในโลกนี้นะครับ
ครับ
ที่ผ่อนปลนให้กับสหรัฐนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเลวแค่ไหนสหรัฐเอาหมดนะครับไม่ว่าจะเลวแค่ไหนเนี่ยสหรัฐไม่สนใจตรง background เพราะว่าไอ้คนนี้ไม่ได้เป็นเป็นคนเลวในประเทศสหรัฐ
แต่สหรัฐมี
ถูกไหมครับ
background คนเหล่านี้อยู่ในประเทศตัวเอง
คือ
ข้อดีข้อเสีย
อ่า
ทัศนคติของประชาชนต่อคนคนนี้
ครับอ่าผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างณรงค์วงศ์วรรณนะครับ
ครับ ครับ
ไม่เคยไปไม่เคยไปทำอะไรผิดในสหรัฐเลยแต่สหรัฐบอกว่าเป็น
ครับ
blacklist ถูกไหมครับเป็น blacklist
ซึ่งคนไทยยังไม่รู้เลยมีแบ็คลิสต์อ่า
ยังไม่รู้เลยเป็น blacklist เพราะอะไร
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า blacklist แบบเนี้ยมีมีลูกน้องค้ายาเสพติด
เหมือนนลินีทวีสินใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้ทีเธอเธอก็เธอก็เป็นล็อบบี้คนหนึ่งถูกไหมครับเธอก็เหมือนกับ
มีแบ็คมี list อยู่ที่อเมริกา ครับ
เป็น blacklist เพราะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับไป bribe ถูกไหมฮะไปติดสินบนอะไรเงี้ย
อยู่ในแอฟริกาอ่า
ครับไปไป bribe แต่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ คือถึงว่านะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องว่า
แสดงว่าข้อข้อเสนอต่างๆที่จะเสนอไปที่ไปที่กลุ่มที่เป็นเสนาธิการทำเนียบขาวเนี่ย มันก็จะเป็นข้อเสนอทั้งหนึ่งเป้าหมาย สองกำไรสูงสุดสามวิธีการที่จะเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างกรณีที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้พูดถึงการที่จะเข้าไปประเทศเป้าหมายที่ไหนก็ตามที่เขาวาง factor ไว้สี่ตัวว่าหนึ่งดูเรื่องความขัดแย้งดูเรื่องกำไรสูงสุดดูเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็ดูเรื่องกองกำลังเนี่ยแสดงว่าสี่ factor เหล่านี้ทุกมหาวิทยาลัยที่ได้รับมอบหมายก็เป็นคนคิดหาวิธีการ
พวกนี้มันเป็นบริบทของ
ครับ
ข้อมูลข่าวสารไงฮะเราเรียกว่า
ครับ
หัวข้อ หัวข้อที่จะต้องสังเกตนะครับการเมืองเป็นยังไงใครเป็นคนมีอำนาจ
ครับ ครับ
พรรคไหนมีอำนาจเรื่องปกติอยู่แล้วนะในเรื่องของการทำข่าวกรองเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับสหรัฐ
ครับ
ซี ไอ เอ ทำหมดนะฮะ ซี ไอ เอ ก็จะมีแผนกต่างๆที่ในเรื่องของบุคคล บุคคลทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีใครมีอิทธิพลอย่างไรอิทธิพลเนี่ยจะมีผลลัพธ์ผลบวกไงกับสหรัฐ
ครับ
นะครับถ้ามีผลบวกทาง ลบสหรัฐสหรัฐดึงไปเลย เด็กสิบสี่ตุลาได้รับทุนไปเรียนคอร์เนลกี่คนล่ะ
จำนวนมาก
อ้าวจำนวนมาก
ออกมาได้เรียนด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์หลายคนเลยครับอืม
อ่าโอเคครับ เพราะอะไร ถ้าอยู่อาจจะเกิดปัญหา
ครับ
ถูกไหมครับคอมมิวนิสต์เราไปเอาไปก่อน อ่าพรรคคอมมิวนิสต์อะไร
นั้นเกิดการแย่งชิงหลอดเสรีกับคอมมิวนิสต์อ่า
ก็ก็อ่าก็เลยก็เลยต้องอันนี้มาเรียนคอร์เนลไหมคุณเนี่ยยอดเลยเป็นเสรีชนโอ้โหความคิดประชาธิปไตยสุดยอด
อ่าความคิดดีอืม อิสระเสรีภาพอืม
โอ้โห แล้วไปเรียน
เสรีชน
ไปอยู่คอร์เนลจบไม่มีการเคลื่อนไหวในประเทศไทยถูกไหมครับ
และขณะเดียวกันก็ pro อเมริกาด้วย
ครับก็ไม่รู้ที่อันนี้ผมไม่รู้เขา pro หรือเปล่าผมไม่ติดตามนะแต่ว่ามี
ครับอืม ครับ
ทายาทสิบสี่ตุลาหลายคนที่ได้รับทุนไปเรียนมหาลัยสหรัฐ
เหล่านี้ครับ
คนก็ถามว่า ทำไมเขาให้ทุนล่ะเพราะว่าถ้าอยู่ไปบุคคลเหล่านี้อาจจะเป็นภัยต่อสหรัฐ
ครับ
นะครับแต่อาจจะเป็นภัยต่อสหรัฐ
เพราะบางคนก็เคยต่อต้านจักรวรรดิอเมริกัน
ชัดเจน
ต่อต้านอุตภเปาอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้มุมมุมที่เกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บพอมองกลับมาที่ประเทศไทย สภาความมั่นคงไทยจริงๆก็ต้องมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้คือยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นตัวตั้ง
เชิงนโยบายครับ ครับ อะไรว่าต้องเขียนคำตัวโตๆว่าผลประโยชน์ของชาติ อยู่ที่ศีรษะของท่านทั้งหลาย
ครับ
ในสภาความมั่นคงถูกไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านต้องทำหน้าที่ของท่านเลย
ครับ ครับ
นะครับว่าความมั่นคงของชาติเนี่ยสูงสุดคืออะไร นะครับ ในความมั่นคงเนี่ยทำให้เกิดผลประโยชน์ของชาติสูงสุดอย่างไร
ครับ
นะครับก็ไล่ยาวออกมาเลยผลประโยชน์ทางไหนทางทะเลผลประโยชน์อะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับ
คือทั้งผลประโยชน์ภายในประเทศและผลประโยชน์ที่อยู่นอกประเทศและทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องมีการ
ครับอ่าผมยกตัวอย่างว่าในยุคพลเอกชาติชายชุนหวันนะครับ
ครับ ครับ
สภาความมั่นคงเนี่ยสมมติว่าพลเอกชาติชายบอก อะไรคือผลประโยชน์ของเราล่ะ
ครับ
คุณไปหามาให้ได้ ก็คิดกันใหญ่นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าพลเอกชาติชายเนี่ย ท่านมีประสบการณ์ต่างประเทศยาวนาน ท่านผ่านสนาม
ท่านเคยท่านเคยเป็นทูตใช่ไหมครับ
ทูตต้องสามประเทศนะครับประเทศหลักๆที่เกี่ยวกับการประชุมระดับชาตินะครับ คือสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อเมริกาด้วยใช่ไหมครับ
อาร์เจนตินานะครับซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ในอเมริกาใต้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วท่านเนี่ยได้ประโยชน์จากตรงนี้มหาศาลพอท่านมองปุ๊บท่านบอก เนี่ยเป็นนายกปุ๊บท่านบอกว่าอะไรคือผลประโยชน์ของชาติ คิดกันหัวแตก
ครับ
ในสุดแล้วผลประโยชน์ทางทะเล จึงเกิดอะไรสารพัดขึ้น นะครับที่ตอบสนองว่าจะต้องรักษาผลประโยชน์ทางทะเล
ครับ
เรือหลวงจักรีนฤเบศรก็เกิดจากนโยบายนี้ เพื่อจะรักษาผลประโยชน์ทางทะเลเพราะฉะนั้น
ครับ เป็นการแสดงกำลังอัตรากำลังรบที่มีศักยภาพสูง
คือคือ ก็คือสามารถจะเคลื่อนที่ไปรักษาผลประโยชน์ทางทะเลได้
ครับ
นะครับสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันนั้นนะครับอนุมัติเงินเพื่อซื้อเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับอนุมัติเงินให้กองทัพอากาศซื้อ
จักรีนฤเบศรครับ
เอฟ สิบแปด นะครับเพื่อที่จะมาศักยภาพสามารถที่จะปกป้อง
ทางอากาศครับ
ปกป้องพื้นที่ที่เป็น ทรัพยากรทางทะเลของเรานะครับนั่นคือนโยบายผลประโยชน์ของชาติที่เกิดจาก นะครับผู้นำของประเทศ
ครับ
โดยที่ ผู้ตอบสนองคือ นะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ก็ไปหามาเลยอ้าวจุดอ่อนมีจุดไหนจุดอ่อนก็อ้าวมี จุดอ่อน ของประเทศไทยมีอะไรมั่งเขาต้องพิจารณาสภาความมั่นคงก็พิจารณาเอาจุดอ่อนเช่น
ครับ
ยาเสพติด
ครับ
ก็ต้องรณรงค์ในเรื่องนโยบายนะครับยาเสพติดสอง การไหลเข้ามาของ แรงงานต่างชาติก็ไอ้ไอ้สภานี้ก็ต้องทำอีกอะว่ามันมีผลเสียยังไง
ครับ
นะก็ต้องทำอะไรล่ะก็ต้องไปบอกรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องออกกฎหมายป้องกันต่างๆรักษาในเดียวกันก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติก็คือว่าแรงงานถูกนะครับแรงงานถูกทดแทนแรงงานไทย
ครับ ครับ
มันก็เป็น ใช่ไหมตรงเนี้ยสามสิบ หกสิบไหมอ่านะครับคือผลประโยชน์เจ็ดสิบแล้วคือได้ประโยชน์ประเทศไทยแล้วอีกสามสิบ
ครับ
คือ
ถ้าต่างด้าวมาตั้งหมู่บ้านเราจะต้องมีใครไปดูแลยังไงบ้างการควบคุม control
อ่า แน่นอนเลยครับการควบคุมยังไงก็มาต้องลงทะเบียนต้องอะไรต่างๆนะครับ
คล้ายๆ green card อะไรของทางทางอเมริกาครับ
ถูกต้องครับอันนี้อันนี้เนี่ยชัดเจนนะครับว่าคือผลประโยชน์ของชาติคือว่า สภาความมั่นคงจะต้องดูผลประโยชน์ของชาตินำไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เอาเรื่อง
แต่มันกลายกลายเป็นว่าวันนี้ถ้ามองจากวันนี้ที่พี่น้องประชาชนหนักใจก็คือการเอาสภาความมั่นคงแห่งชาติ ไปดูแลผลประโยชน์ส่วนบุคคล
ครับ
แค่ลูกของอดีตนักโทษหนีคดีพูดแอะเดียวรัฐมนตรีกลาโหมก็ หงอสภาความมั่นคงก็ต้องเปลี่ยนรองนายกก็ต้องออกมารับรอง
คือคือตรงนี้นะครับณตรงนี้เนี่ยนะครับ ผู้ ผู้บริหารหน่วยงานเช่นนี้
ครับ
มีฐานะเป็นเสมียนเท่านั้น เป็นเสมียนนะครับก็เราบอกว่าเสมียน เสมียนโรงจำนำทำอะไรล่ะครับเสมียนโรงจำนำจดชื่อคนมาจำนำของ
ครับ
เสมียนจำนำมีหน้าที่พิสูจน์ว่า